สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เสือตกถังพลังเงินดี งวดวันที่ 16 เมษายน ให้เลขเด่น 6 2 เลขชุด 3 ตัว 6 2 3 0 2 6 8 6 3 3 6 7 2 7 8 5 2 7 1 6 8 5 2 8 เลขชุด 2 ตัว 2 3 2 7 6 8 2 6 6 7 3 2 6 3 7 8 6 2 8 6 2 8 3 6 ระวังเบิ้ลหาม 6 5 5 5 5 2 6 6 6 6 คู่เด่นบนลุงอีทงวดวันที่ 16 เมษายน ให้เลขชุด 2 ตัวบน 01 31 41 09 39 49 คู่เด่นล่างลุงอีทงวดวันที่ 16 เมษายน ให้เลขชุด 2 ตัวล่าง 01 11 31 81 91 13 เลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคงวดวันที่ 16 เมษายน 1 8 6 5 0 9 ในงวดวันที่ 1 เมษายน เลขเด่น 07 เข้า 2 ตัวบน นำเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค จัดเป็นชุด 2 ตัว 15 16 18 19 10 56 58 59 50 68 69 60 89 80 90 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ